อัปเดตความเคลื่อนไหวตลาดยุโรป ดาร์วิน นูนเยส สนใจย้ายร่วมทีมนาโปลี หลังจากการนำเสนอแผนการทำทีมของอันโตนิโอ คอนเต้ จากนี้คงต้องขึ้นอยู่กับการเจรจา ในส่วนของค่าตัวกับทางลิเวอร์พูล แมนยูได้ยื่นข้อเสนอครั้งที่ 2 ขอซื้อไบรอัน เอ็มบูโม จากทางเบรนท์ฟอร์ด ซึ่งคาดว่าตัวเลขรวมครั้งนี้จะมากกว่า 60 ล้านปอนด์ โดยทางแมนยูต้องการได้ตัวเอ็มบูโมมาร่วมทีม ก่อนเริ่มช่วงพรีซีซั่นในวันที่ 7 กรกฎาคมนี้ สเปอร์ตกลงจ่าย 5 ล้านปอนด์ ดึงตัวเซนเตอร์ฮาล์ฟดาวรุ่งชาวญี่ปุ่นวัย 20 ปี โคตะ ทากาอิ จากทีมคาวาซากิ ฟอนตาเล่ ซึ่งถือว่าเป็นสถิติค่าตัวสูงสุดของนักเตะจากเจลีก แม้ว่าจะมีข่าวว่าพอล ป็อกบาใกล้ตกลงย้ายไปร่วมทีมโมนาโกในลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยสัญญา 2 ปี แต่ล่าสุดป็อกบาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขายังไม่ได้เซ็นสัญญาอะไรเลย ป็อกบาที่ไม่ได้ลงเล่นมากว่า 2 ปีจากโทษแบนสารกระตุ้น หากตกลงย้ายไปโมนาโกก็จะทำให้เขามีโอกาสกลับมาลงเล่นในถ้วยแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า